สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันที่ 10บ่ วันนี้วันที่ 10ครับพาพี่น้องมาดูหัวหน้าจร็ย กับดั้มกรีนตะตุงอยู่ไหมนี่ ไปไหน
ไปข้างนอกแล้วไปหาถ่ายคลิปแล้ว
อ๋อให้ลูกชายครับ นี่ใครครับใช่ลูกชายไหม โอ้นี่ครับ วันนี้เปิดบ่อรู้สึกว่า โอ้จะเปิดยังไงเนี่ย
แล้วก็ เว้นกันเว้นตั้งยาว
นี่หมดเลย เป็นสระเลย โอ้ดินเยอะได้เนี่ยเนาะ
เยอะ
ดินเป็นพันเที่ยวแหละ
เยอะขึ้นเลย
320 DGC ยังไม่ทักทายกันเลยครับนะ
ขี่ไปตู้เออ ไปเท้าเล่นไปแล้ว
อากาศร้อนเหลือเกินพี่น้องเอ้ย หาร่มแอบก่อน โอ้โหใส่แล้วเนี่ย ดินสวยครับทรายเก่า195ไปแล้วครับ เอ๊ะแต่ตุงให้สติ๊กเกอร์ไม่เคยติดนะ น่าจะมีปลาไหลบ้างนี่320 DGC เนาะ เจ้าฟันปีศาจ โอ้มาทีนี่ หลายคันเลย เดี๋ยว ตอนนั้นมีร่มอยู่ปะไปยืนร่มปะ ผมกี่ไร่เอ๊ะกี่ เที่ยวแสบ
หลายเที่ยวอยู่ตรงนั้น
ฮะ
แต่ของเขาไม่จำกัดนะ
โอ้
ตียังไงตีก็เป็นขอบ
ได้ราคาไหม
น่าจะได้อยู่
น่าจะได้นะน่าไม่ต่ำกว่า25 28อะ
ก็ดูเขาใส่เยอะ
ใครรับงาน หัวหน้าจร็ยนี่ รับเองกับเมีย เอ้ยเมียแจกตัวอยู่ แล้วเมื่อไรบริษัทจะเปิดล่ะ
โทรไปถามเมื่อกลางวันโทรหาน้องหนูว่า ยังไม่รู้เหมือนกันเด้อวันพุธนี่แหละเขาจะไปเข้าประชุม
แล้วก็เขาลดเงินเดือนเลยนี่ไม่จ่ายเลย
ไม่จ่ายเลย
จอดรถจอดไว้เต็มเลยใช่ไหม
ครับ
จอดที่เดิมแหละ
ครับ ก็ผู้จัดการเขากลับ น่าจะผู้จัดการเขาทำใกล้ๆ
อ๋อ
พูด เมื่อกลางวันเนี่ยพูดเหมือนกับไม่อยากให้ผมกลับ
ก็
ผมกลับไปครึ่งเดียวแหละ
ก็ไปขับให้เสียสาเลย
บอกปีหน้าเนี่ย
โอ้อีกคัน หน้ากากดำครับ ไปแล้ว <laughs> ช่างเดียวเปล่า ช่างเขียวช่างเดียวเหรอ เดียวขับเนี่ย โอ้วันนี้เอ้า ทำไมออกทางนี้ล่ะอ๋อหนักเอานี่นี่ โอ้124แรงม้าครับนะเจ้า6สูบเทอร์โบของมันเร็วตัวนี้ของมันเร็วครับนะแต่ว่าแรงม้าไม่เยอะ ถ้าดีนี่จะแรงม้าเยอะกว่า DGC ครับนะ โอ้ มันไม่ซื้อรถดั้มล่ะ ไปซื้อวีโก้เลย
ยาวไม่เอาแล้ว ยาวเยอะเกิน
<laughs> เลยแบกดินไม่ได้เลย โอ้คันนี้ก็สวยนะคันนี้เอามาเท่าไหร่เนี่ย น่าจะ70ประมาณ 70
70 70 80
ไม่ถึง80หรอก เพราะว่าเป็นหัวรุ่นเก่า โอ้
ไปไหนนะ
มาแล้วครับนะ โชเฟอร์เดียวครับโชเฟอร์เดียว แต่ว่าบางทีเรียกช่างเขียวที่เขาชื่อเดียวนะ โอ้จัดเต็มอุ้มครับหัวหน้าจร็ย งานแกก็เยอะเหมือนกันเนาะเรื่อยๆเนาะ ได้ทั้งปี ไปขับไปโน่ ไอ้โน่อะรู้จักเนาะ
รถว่างไหม
ออกมาคันนึงเลยทางนั้นเลย แกจะออกมาคันหนึ่งไปคุยเลย เดี๋ยวผมตามเรื่องให้อีก นั่นดีเลย ยอด <laughs> คุณไปอยู่ร่มไป ร้อนนี่ตรงนี้ข้างหลังนี่มานี่ <laughs> ไปยืนตากแดดโอ้
ผมไม่มีเบอร์โทรเลย
ฮะ
ไม่มีเบอร์โทรเลย
เอ๊ะ มันจะออกมาอีกคันนะ ลองหาดู รู้จักกันใช่ไหม
ครับรู้
ไอ้
ขับด้วยกันมาหลาย
ใครเป็นพี่เป็นน้องกับหัวหน้าจร็ยเนี่ย
ผมเป็นพี่เขาหมดเลยทั้งไอ้โจ้เป็นน้องผม
ไอ้โนอ่ะ
ไอ้โน่ก็เป็นน้องผมอีก
ไม่มันเป็น มันใครพี่ใครน้องไอ้สองคนอ่ะ
ไอ้โจ้เป็นพี่ไอ้โน่
อ๋อเขาบอกว่า ชิดซ้าย <laughs> เขาบอก
โอ้ยไอ้โน่มัน
เหรอ
ฝีมือไอ้โน่นะ
มันบอกว่ามันเก่งกว่า
ครับ แต่นั่นมันขับแบบฝีมือ
เหรอ
เยอะ
อ๋อ แหละเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวโอ้ทางนู้น ละ
ไม่แล้วพี่โทรติดต่อฝั่งนู้นได้ก่อนผมก็จะไม่กลับบริษัทแล้วจะไปเอาอะไรเข้าของออก
เดี๋ยวคุยดิเดี๋ยวรีวิวก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้มัวแต่คุยกับ โชเฟอร์แสบครับนะใครมี <laughs> ใครมีรถขุดว่างครับนะ โอ้ เดี๋ยวมี แคปหน้าจอไว้อยู่มีสองเจ้าที่รับ แถวโคราชนี้ ช่างเดียวทักทายครับทักทาย เอ๊รุ่น3ไปไหนนะรุ่น3ของ เฮียนงอ่ะ
จอดแล้ว
เอาจอดนี่
จอดซ่อมอยู่
<laughs> อันนี้ก็ขุดนี่ตรงนี้
ครับอ๋อนี่เป็นทำ
อ๋อนี่เนี่ยบ่อเนี่ย
บ่อนี้ขุดไม่ได้ ลงไม่ได้
ลงมาได้ดินสมองเลยท่านนี่เนาะ
ครับ
โอ้ได้ปลาไหลมั้งนี่เมื่อเช้า
โอ้ได้เยอะเลยเขาบอกว่าได้เยอะเลยแต่ผมมัวแต่ไปดูบุมยาวครับครับนี่
นี่นะตรงนี้นะ โอ
อย่างนี้เลยอ่ะผมมัวแต่ไปดูบุมยาว
้ ไหนปลาไหลละไปไหนหมด
เขาเอากลับไปหมดแล้ว
โอ้ชาวบ้านมาเอาไอ้
เจ้าของเขาเนาะ
โอ้ น่าจะมีอีกนะใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวให้เคลียร์เนาะ เคลียร์หาปลาไหล
เห็นลูกเล็กๆเนี่ยตัวขนาดนี้เยอะเลยเอาเดี๋ยว ผมจับได้สองตัวครับตัว ได้ประมาณ
เอา โอ้เก๋า
เออ
สุดยอดครับนะ เดี๋ยวไปทักทายผู้จัดการโจยกันครับนะ เดี๋ยวขึ้นตำแหน่งให้เลยเนาะ ขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จัดการเลย ผู้จัดการโจยครับนะ เดี๋ยวโดนแกล้งน้องเดี๋ยวโดนแกล้งมาแล้วครับ โอ้ โอ้หนีกันโอ้ โอ้ย เอาโอ้ หนีก่อนน้องหนีก่อน โอ้มันต้องทักทายกันอย่างนี้ครับนะต้องรู้จังหวะจะโคน โอ้ ไหนปลาไหลล่ะ
โอ้ยเขาจับไปหมดแล้ว
ได้กี่ตันปลาไหลอ่ะ
ฮะ
ได้ไปกี่ตัน
นี่ได้อยู่มั้ง2-3 โลเลย
<laughs> เอามีอีกไหม
แล้ว
ฮะ
หมดละมั้ง
เบิร์ดละบ่ โทรหาขอเบอร์โนหน่อยดิ
โอ้ ผมไม่มีเบอร์มันเลย
อ้าวพี่น้องอะไรยังมีเบอร์กัน
ไม่มีมันเปลี่ยนเบอร์เรื่อยเนาะ
เย่ แต่พี่มีอยู่
ก็นั่นเลย
นึกว่ามี ไม่ค่อยคุยกันนี่
ไม่มันเปลี่ยนเบอร์บ่อย โน่
อะไรรังอะไร
บาง
ไปยัง
บาง
ไปแล้ว
ได้ไหม มันหนีไปแล้วบ่
จากกันอยู่ไหน อยู่ข้างในเลย
เอา
อยู่ข้างในนั่นเลยมันไม่ออกหรอก
ฮะ เหรอ นี่หัวหน้าจร็ย จะกินบางเป็นๆเลย
ล้างบางเนาะ
<laughs> เอาเผาเลยบ่
นะ
จุดเลยนี่
ใครจะไปทำบาปมันเนาะ
เออบาปเนาะ
ถ้าไม่พูดก็จุดติดนะ
โอ้นิสัย <laughs>
ใครจะไปทำบาป
อย่าไปจูด สงสารมัน อันนี้ เมื่อเช้าเติมมันเยอะไหม 2,000 4 แกลลอน พอไหม
ไม่ได้เติมเป็นแกลลอน
อ๋
เติม 2,000 นี่นะ
อไปเติมที่ปั๊มเลย
ใช่
แล้ววันก่อนล่ะ
ข้างบนก็2,000
วันละ 2,000 นี่
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ทำงานทั้งวันเนาะ
เอ๊ะ มันก็ไม่หมดล้อเลยก็เติมไปเดี๋ยวมันก็เต็มเองเนาะ
หยุด อ๋อ ถือว่าประหยัดดีเนาะรุ่นนี้เนาะ ทำไมเขาบอกว่าไม่ประหยัดประหยัดหรือไม่ประหยัด
ไหนรุ่นไหนไม่ประหยัด
GC นี่นะ
โอ้
แต่บางคนทำไมขับช้าจัง
ตรงนี้แหละประหยัดตรงนี้ประหยัดกว่าดีอีกเยอะแยะเลย
ไม่ประหยัดไงมันอยู่กับเครื่องมันหรือเปล่ามัน มีไอ้ หกสูบธรรมดากับเขามันเร็วดิ
เขามันเร็วทั้งคู่ตัวดีแต่ตัวนี้แรงม้าจะน้อย
ใช่
ตัวนี้124เอง
ใช่
ในบรรดาแคทเนี่ยพี่น้องตัวนี้จะแรงม้าน้อยกว่าเพื่อนถ้ารองลงมาก็เป็นรุ่น B รุ่น B จะ130นะครับ
มี128ใช่นี้128ใช่นี้
ประมาณ130อันนี้124
ถามว่ามันโจเค็งมีปัญหาไหมมันก็ไม่มีนะ
เจาะได้
ใช่ มันโจได้เลย
โอ้ แคทเราทุกคันเลยเนาะ
โอ้ ตากแดดร้อนนะพี่น้องเอ้ย
เห็นนี่แก่ๆเมื่อวานไหมล่ะ เห็นนี่แก่ๆเก่าๆนั้นไหมเห็นทวดไหมงัดไม่มีดับ
<laughs> เห็นคุณทวดเนาะ 7,000 ชั่วโมงยังนี่ 7,000 ชั่วโมงยัง อ๋อ เที่ยวเท่าไรขนดินเที่ยวเท่าไร
250ครับ
ฮะ
250
ไม่ดันนะ
ไม่ดัน
อ๋อไม่ดัน
108
ดัน208
ค่าตักเท่าไร
ถ้าตักก็100
100ในหน้า20
ไม่น่าไม่มีหาเอง
อ๋อ
หาคุดเอง
เอาละ
เอง
<laughs> รถดำได้กี่บาท
ที่เหลือก็รถดำ หักให้เจ้าของเขา20 บาท
อ๋อได้130เนาะ รถดำ130อยู่ได้
ร้อย ไป130นี่ รถดันก็30 บาทแล้ว
อ้าว ก็บอกไป28นี่พร้อมดัน
ก็ใช่
ก็103ถูกแล้ว อ่ะพี่น้องไม่ไหวร้อนมากเลย เอาแค่นี้นะครับนะวันนี้พามาดูผู้จัดการโจยเขาขึ้นเป็นผู้จัดการแล้วตำแหน่ง ใช่ไหม
ไปเป็นลูกน้องเขาเลย
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยเป็นผู้จัดการอ้าว สนใจดูได้ Caterpillar 320D GC ครับนะ6สูบเทอร์โบ common rail 124แรงม้าครับนะ บอกว่าใช้ดีประหยัดนะหัวหน้าโจยบอกว่างั้นเพราะว่าเครื่องยังไม่เคยทำเดิมๆครับนะแกะกล่องมา เอ๊ะกี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ย กี่ปี
เขาเจ็บแล้ว
ย่างเข้า7อ๋อ เฮ้ยทำไม ชั่วโมงมันน้อยจัง
ทำงานทุกวันเหรอ
ปีละทำไม ไอ้70นั่น 7,000 กว่าชั่วโมง
ก็ทำงานทุกวันเลยเหรอ
อ้าว สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์วันนี้ฮาฮาครับวันอาทิตย์ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ